เพื่อนๆครับ ใครมีปัญหาเหมือนผมบ้างครับ ประตูรั้วบ้านเนี่ยมันหนักเหลือเกินจะแก้ปัญหายังไงดี สวัสดีครับเพื่อนๆอยู่ในช่อง T3B ครับและนี่ก็คือช่วง t3b DIY งานช่างง่ายๆ ที่เพื่อนๆสามารถทำได้เองที่บ้านนะครับ อย่างที่เพื่อนๆเห็นครับคือประตูรั้วบ้านของผมมันเก่ามากครับแล้วก็หนักมากๆนะครับอันนี้เป็นประตูรั้วเหล็กนะซึ่งเวลาที่มันเลื่อนเนี่ยขนาดผมเลื่อนเนี่ยยังต้องใช้2มือลากเลยนะครับแล้วก็เวลาเด็กๆเลื่อนเนี่ยเลื่อนไม่ไหวครับและที่สำคัญครับเวลาที่มันล้มมาเนี่ยอันตรายมากๆผมเคยเปลี่ยนรางใหม่ให้ใหญ่ขึ้นไปแล้วนะครับแล้วก็เปลี่ยนล้ออันใหม่ก็เคยทำไปแล้วแต่รั้วหนักเนี่ยยังไงก็เปิดยากแล้วมันก็หนักอยู่ดีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ผมก็เลยจะมาลดน้ำหนักรั้วโดยการตัดรั้วซะเลยครับ ตัดรั้วเสร็จเรียบร้อยแล้วครับรั้วเบาหวิวไปเลย สำหรับคนที่เพิ่งเข้ามาดูวิดีโอผมครั้งแรกๆนะครับวิดีโอที่ผมทำนะครับเป็นงาน DIY นะครับถ้าใครนะครับชอบวิธีเดียวกันนะครับก็สามารถทำตามได้นะก็คือจะพิสูจน์ให้ดูนะครับว่าทำแล้วไม่เกิดปัญหาไม่เสียหายนะครับอย่างแรกนะครับมาคุยเรื่องการตัดรั้วกันก่อนนะครับเวลาเราตัดรั้วนะครับไม่ใช่อยู่ๆเราก็ตัดชั่วไปเลยนะครับไม่ได้ดูโครงสร้างรั้วนะเราต้องสังเกตก่อนว่ารั้วเราเนี่ยมีโครงสร้างนะครับที่จะตัดได้ไหมจะเอาเหล็กชิ้นไหนที่มันมากเกินไปออกได้นะครับอย่างรั้วบ้านผมเนี่ยเห็นไหมครับด้านล่างเนี่ยมันมีซอยเหล็กถี่ๆไว้เลยครับเพราะว่ากันสุนัขนะครับกันสัตว์ต่างๆลอดเข้ามานะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยเราสามารถลดจำนวนได้นะครับแล้วเราก็สามารถเอาวัสดุอื่นที่มีน้ำหนักเบากว่ามาแปะแทนได้ครับซึ่งวัสดุที่ผมจะมาใช้ลดน้ำหนักแทนรั้วเดิมของผมนะครับนั่นก็คือตะแกรงเหล็กฉีกครับซึ่งตะแกรงเหล็กฉีกนะครับก็มีหลายไซส์หลายขนาดนะครับเราต้องเลือกให้เหมาะสมนะผมเลือกจากบริษัท V&P ครับเพราะเขามีให้เลือกหลายขนาดเลยรุ่นที่ผมใช้วันนี้นะครับก็คือ XS32 ครับความหนา 1.6 มิลครับและที่สำคัญติดตั้งง่ายมากๆครับประตูรั้วเหล็กบ้านผมเนี่ยเก่ามากๆครับแล้วก็น่าจะมีรอยรั่วรอยผุครับเนื่องจากว่าข้างในเนี่ยผมรู้สึกได้เลยครับเวลาเขย่าเนี่ยหลังฝนตกนะจะมีน้ำขังอยู่ข้างในด้วยซึ่งเมื่อกี้ก็ทดลองตัดมาหน่อยหนึ่งแล้วนะครับก็เห็นได้เลยครับว่าน้ำไหลออกมาจากโครงเหล็กครับแบบนี้นะครับอยู่นานๆไปก็ไม่ดีนะเพราะโครงเหล็กเราเนี่ยก็จะขึ้นสนิมไปด้วยครับทีนี้ถ้าเพื่อนๆเห็นรูปทรงรั้วผมเนี่ยผมจะตัดรั้วของผมเนี่ยข้างบนทั้งหมดตรงนี้นะครับทิ้งออกให้หมดเลยนะครับเพื่อให้รั้วมันเตี้ยลงครับเพราะว่าผมรู้สึกว่าข้างบนเนี่ยมันไม่มีความจำเป็นครับมันหนักมากๆครับบางคนบอกอ้าวรั้วเตี้ยแล้วเดี๋ยวคนปีนเข้าบ้าน คือจะให้ดูครับบ้านผมมันก็เตี้ยแค่นี้ครับรั้วรอบบ้านนะจุดอื่นมันก็เตี้ยดังนั้นเนี่ยมันก็ปีนเข้าทางไหนก็ได้ครับถ้าอยากจะปีนนะคือโดยส่วนตัวครับผมไม่ชอบรั้วแบบนี้อยู่แล้วนะครับเพราะว่ามันเป็นทรงโบราณครับผมอยากได้รั้วที่มันตัดตรงๆครับจุดที่ผมจะตัดรั้วนะครับผมก็จะตัดตรงนี้นะครับแนวยาวนี่ทิ้งไปเลยนะครับเพราะเราไม่ได้ใช้นะครับส่วนเสานี้นะครับผมจะไม่ตัดเสมอเสานะครับผมจะปล่อยตรงนี้ขึ้นมานะครับแล้วก็จะตัดตรงนี้ครับเพราะว่ามันยังคงเป็นตำแหน่งนะครับที่เสาจะมาประกบกับเสาฝั่งนี้นะแล้วก็แต่ถ้าเกิดใครอยากจะย้ายนะก็จะตัดสั้นอย่างนี้เลยก็ได้นะครับแล้วก็ ย้ายตัวประกบมาประกบตรงนี้แทนก็ได้เหมือนกันนะครับด้านล่างนะครับผมก็จะใช้วิธีตัดอันนึงเว้นอันนึงแบบนี้นะครับเพื่อเดี๋ยวดูก่อนว่าน้ำหนักมันลดลงเยอะไหมถ้ายังลดลงไม่เยอะนะครับเราก็จะตัดเยอะขึ้นครับแต่ว่าถ้าลดลงเยอะแล้วนะครับผมจะตัดอันเว้นอันนะครับแล้วก็เดี๋ยวเอาตะแกรงเหล็กฉีกนะมาปิดช่วงนี้แทนนะครับแล้วก็อย่างช่วงข้างล่างตรงนี้ครับเราจะปล่อยให้ตะแกรงเหล็กฉีกเนี่ยเกินลงมาด้วยนะครับเพื่อป้องกันน้องหมาของเราแอบลอดเข้าไปอะวิธีตัดรั้วนะครับใครจะใช้ลูกหมูก็ได้นะครับแต่ผมเคยบอกแล้วครับลูกหมูมันคือเครื่องเจียไม่ใช่เครื่องตัดนะครับใครอยากจะใช้นะครับก็ต้องระมัดระวังนะครับแต่ว่าผมจะใช้เลื่อยชักแบบนี้ครับซึ่งสะดวกกว่าเร็วกว่าและก็ตัดง่ายกว่าที่สำคัญคือปลอดภัยมากกว่าครับทีนี้เราก็เริ่มตัดไปเลยนะครับตรงไหนที่เราจะไม่เอาใช่ป่ะเราก็จะตัดทิ้งนะครับ ผมก็จะตัดชิ้นเล็กๆก่อนดีกว่านะ นี่เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมทุกคนดูเนี่ยครับ <laughs> น้ำไหลโจ๊กเลยน้ำเข้าไปขังอยู่ในรั้วครับอย่างเงี้ยเนี่ยทำให้รั้วเราหนักนะ มา เนี่ยครับเราจะสังเกตเห็นนะครับว่า มีน้ำนะครับขังอยู่ในรั้วเรานะครับตามเสาต่างๆด้วยนะครับตอนนี้นะครับผมตัดตัวโครงซอยด้านบนหมดแล้วนะครับทีนี้เราจะมาตัดรั้วข้างบนกันครับผมจะตัดที่ตำแหน่งนี้นะครับเพื่อที่จะล้มรั้วออกไปด้านหน้าครับ
วางแล้ววางแล้วถึงพื้นละ
ตอนนี้นะครับรั้วท่อนบนนะครับก็ถูกตัดออกเรียบร้อยนะครับรั้วผมก็จะเตี้ยลงนะครับเหมือนรั้วบ้านสไตล์แบบ modern minimal มากขึ้นนะครับแต่ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาตัดข้างล่างอีกครับตัดข้างล่างด้วยส่วนเสาด้านล่างตรงนี้นะครับผมจะไม่ตัดออกทั้งหมดนะผมจะตัดแบบอันเว้นอันนะครับ เพื่อที่ยังเก็บความแข็งแรงของเสาเดิมไว้ครับ มีน้ำเกือบทุกต้นเลยครับมิน่ารั้วถึงหนักหนักส่วนมุมตรงนี้นะครับที่มันดูโล่งๆหายไปนะครับผมก็จัดการเอาเหล็กกล่องนะครับเป็นเหล็กกล่องบางกาวไนท์นะครับเอาใส่เข้าไปแทนที่เลยครับ นี่ครับก็เสียบเข้าไปในร่องได้เลยนะ คือพอเราเจาะไว้อย่างนี้แฟบวางเรียบร้อยนะ เห็นไหมขอบรั้วกลับมาแล้วเราทำงานแบบ DIY นะครับเชื่อมไม่สวยเชื่อมไม่เก่งเชื่อมไม่ได้ก็ไม่ต้องเชื่อมนะครับใช้น็อตเจาะเหล็กครับยิงเข้าไปเลยครับ ใครยังหาสว่านแบบดีๆไม่ได้แนะนำเลยครับตัวนี้ครับ Ronex ครับใช้ดีจริงจังครับ ตอนนี้นะครับผมก็ตัดรั้วออกเท่าที่ผมต้องการแล้วนะครับ เพื่อนๆจะสังเกตเห็นว่ารั้วเนี่ยมีคราบน้ำดำๆเต็มเลยครับ ก็คือในเหล็กกล่องนะครับ แทบจะทุกกล่องเลยนะครับ มันมีน้ำอยู่ครับมันเลยทำให้ประตูของเราเนี่ยมันหนักมากครับ ส่วนเสาไหนที่ไม่ได้ตัดนะครับ ผมก็ทำการเจาะรูนะครับ ซึ่งน้ำก็ออกมาเยอะเช่นกันครับ ตอนนี้เอาน้ำออกจากตัวประตูเหล็กของเราก่อนนะครับ ส่วนรั้วใครนะครับที่ดูแล้วโครงสร้างเนี่ยมันตัดไม่ได้หรือเราแบบชอบรูปทรงรั้วอยู่แล้วนะ ไม่อยากจะตัดแต่งรั้วนะครับ ลองดูนะครับ เจาะเอาน้ำออกจากโครงเหล็กดูครับ ผมว่าน้ำหนักลดลงเยอะเลยแหละอ่ะทีนี้นะครับเราจะมาลองเปิดดูนะครับก็คือโอ้ตอนนี้นะครับคือจะบอกว่า รั้วเบา <laughs> มันไหลไปเองได้เลยครับนะน้ำหนักเบาลงเยอะเลยครับ เพื่อนๆครับสำหรับวิดีโอนี้นะครับผมจะไม่ใช้การเชื่อมนะครับ ผมก็จะใช้วิธี การประกบเหล็กนะครับ แล้วก็ขันน็อตนะครับ ซึ่งเนี่ยครับ เหล็กก็ ผมก็จะตัดเหล็กกล่องมาแบบนี้นะครับ แล้วก็วางไว้อย่างนี้นะครับ บากไว้อย่างนี้นะ เพื่อที่เราจะเอาสามารถมาใส่นะครับ กับตำแหน่งของ โครงเดิมได้ครับอย่างเงี้ย ผมก็ทำการครอบลงไปในโครงเดิมเลยนะครับ นี่เนาะถ้าเราต่อแบบนี้นะ เราก็ ไม่จำเป็นจะต้องใช้ ตู้เชื่อมครับ อันนี้ครับมันก็จะเป็นบากรับอยู่แบบนี้นะครับ ทั้งสองข้างเลยครับ แล้วก็เดี๋ยวเราก็ ใช้น็อตเจาะเหล็กลงไปครับเนี่ยครับ จากเมื่อวานนะ ผมก็ต่อโครงตัวนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะเป็นทรงประมาณนี้นะ แล้วก็ส่วนด้านบนนะครับที่เป็นช่องว่างนะครับ ก็ผมจะแต่งให้สวยสักหน่อยนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาไม้พาเลทนะครับ มาปิดตรงนี้นะครับ กับด้านบนตรงนี้นะครับ ให้มันดูแบบ เป็นมินิมอลนิดนึงนะครับ เป็นไม้ขาวๆนะ โดยวัสดุที่ผมจะใช้นะครับ ก็จะเป็นฉากรูแบบนี้นะครับนี่ฮะนะผมก็จะเจาะยึดเข้าไปนะครับทำตัวรับที่ฝั่งนี้นะครับ ของตัวรั้วของผมนะครับ และนี่นะครับก็จะเป็นวัสดุสำคัญนะครับ ที่จะทำให้เราลดน้ำหนักรั้วได้โดยที่รั้วเรายังแข็งแรงนะครับ นี่ครับเนื้อเหล็กจะค่อนข้างหนานะครับ แล้วก็แต่ว่าถ้าเกิดใครอยากจะไปพับเข้ารูปอย่างนี้ก็พับได้นะ แล้วก็ตัวนี้เราสามารถเอาไปทำได้หลายอย่างนะครับประยุกต์นะครับทำรั้วทำพื้นนะครับ หรือใครที่ทำรถแต่งนะครับ จะเอามาทำตะแกรงหน้ารถหรือว่ากันชนแบบนี้ก็ได้นะครับ เหล็กฉีกที่มาความหนา 1.6 มิลนะครับ ขนาดเมตร20คูณ2เมตร40นะครับ แต่วันนี้ผมตัดมาเรียบร้อยแล้วนะครับ เพื่อการใช้งานที่สะดวกมากขึ้นครับ คือตะแกรงเหล็กฉีกแบบนี้นะครับ ใครจะเอาไปแต่งแบบแนว loft ก็สวยดีนะครับ แล้ว วิธีการใช้งานนะครับ ใครจะเชื่อมแต้มก็ได้นะครับ ก็จะได้งานที่เรียบร้อยสวยมากๆนะครับ แต่ว่าคือ ผมจะบอกว่าผมเป็นคนขี้เกียจครับ แล้วก็จะทำอะไรง่ายๆเสมอนะ ดังนั้นในการทำงานวันนี้นะครับผมจะใช้วิธีการขันน็อตยึดลงไปแบบง่าย ๆเลยนะครับ ซึ่งเพื่อนๆก็สามารถทำได้นะทีนี้เวลาเราตัดนะครับ ผมก็จะมาวัดในพื้นที่ก่อนนะเพื่อจะตัดนะครับ คือเพื่อนๆจะเห็นนะครับว่าขอบรั้วด้านล่างของผมเนี่ยมันค่อนข้างสูงนะครับประมาณ 10 กว่าเซนครับแล้วน้องหมาบ้านผมเนี่ยตัวเล็กมากๆนะครับเขาชอบแอบมุดรูข้างล่างเนี้ยออกไปนะครับ ดังนั้นเนี่ยผมก็จะปิดต่ำลงมาแบบนี้เลยนะ ข้อดีของตะแกรงเหล็กฉีกที่หนา 1.6 มิลเนี่ยนะครับเขาสามารถอยู่ตัวด้วยตัวเองได้นะครับ เราไม่จำเป็นจะต้องทำโครงไปรับนะ เราห้อยลงมาเฉยๆเนี่ยมันก็จะอยู่ทรงได้เลยนะครับ ดังนั้นเนี่ยผมก็จะทำงานง่ายมากครับ ส่วนวิธีการตัดนะครับ เพื่อนๆจะใช้คีมตัดลวดนะครับ ค่อยๆเล็มตัดไปก็ได้นะครับ แต่ถ้าใครมีลูกหมูนะครับ เราก็ใช้ลูกหมูตัดได้เลยครับ ก็จะสะดวกมากขึ้นครับ เนี่ยนะครับ เราก็จะใช้แหวนอีแปะตัวใหญ่รองไว้นะครับ แบบนี้นะปึ๊บแล้วก็ติดเข้าไปนะครับ แบบนี้นะครับก็อยู่เรียบร้อยครับ ง่ายมากครับเนี่ยนะครับ พอขันน็อตประกบไปเสร็จแล้วนะครับ มันก็จะตึงเรียบสวยอย่างนี้เลยนะครับสำหรับเพื่อนๆนะครับ บางคนบอกว่าเอ๊ะถ้าไม่ใส่แหวนอีแปะจะอยู่ไหมได้ไหมครับ ได้เหมือนกันนะครับ แต่ว่าเพื่อนๆจะต้องหาตำแหน่งนะครับ ที่น็อตเราลงไปได้นะครับ แล้วก็อยู่ตรงข้อบนพอดีนะครับนี่ครับอย่างตำแหน่งอย่างเงี้ยนะครับล็อกเข้าไปในข้อเลยนะครับ แล้วก็ต่อเข้าไปนะครับ อย่างนี้ก็อยู่ได้เหมือนกันนะครับ ไม่ต้องลองแหวนอีแปะนะครับ ผมจะปล่อยให้ชายเกินมาหน่อยนึงนะครับ แล้วผมก็จะมาทำการหักเข้ามุมนะครับ ใครที่อยากหักเข้ามุมนะ เราก็หาอะไรมากั้นสักนิดนึงนะพอดีผมติดอยู่กับขอบรั้วอยู่แล้วนะครับ เราก็สามารถเคาะนะครับ ทุบเข้าไปได้เลยนะครับ ค่อยๆดัดแบบนี้นะ มันก็จะเข้ามุมไปนะครับ เนี่ยครับคือปกติไอ้ตัวเล็กของผมเนี่ยมันชอบมุดรั้วออกไปครับ แต่ตอนนี้เสร็จครับออกไม่ได้ครับ เรียบร้อยฮะอย่างนี้ปลอดภัยครับ ไม่หนีออกไปนอกบ้านแล้ว โอเคครับต่อมานะครับ เราก็จะทำการพ่นสีรั้วของเรากันนะครับ คือผมต้องบอกก่อนนะว่าผมขี้เกียจขัดรั้วนะครับ เพราะว่ารั้วผมเนี่ยมันมีร่องอะไรต่างๆเยอะนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็อันนี้แล้วแต่เพื่อนๆนะครับถ้าทำงานให้เนียบนะครับ เราก็ต้องขัดให้เรียบร้อยนะสำหรับวันนี้นะครับ สีที่ผมจะใช้ก็ไม่ใช่สีรองพื้นแล้วก็ไม่ใช่สีน้ำมันอีกนะครับ ซึ่งสีที่ถูกต้องในการใช้งานนะครับควรจะเป็นสีรองพื้นหรือสีน้ำมันนะครับ หรือว่าสีเกาะเหล็กอะไรก็ได้นะครับ แต่ว่าวันนี้ผมจะใช้สีทาบ้านนะครับเป็นสีทาบ้านสำหรับภายนอกนะ ซึ่งจริงๆ ผมก็เคยพ่นไว้แล้วนะครับตำแหน่งต่างๆที่เพื่อนๆเห็นเนี่ยนะครับ ผมพ่นสีทาบ้านไว้นะครับ แล้วถ้าเกิดใครถามว่าพ่นสีทาบ้านแล้วรั้วไม่ขึ้นสนิมเหรอ คือสำหรับเพื่อนๆที่เป็นรั้วใหม่เลยนะครับ อยู่ๆจะมาพ่นสีน้ำไม่ได้นะครับ แบบนั้นมันจะไม่ทนนะ แต่ว่ารั้วผมเนี่ยมันถูกทาสีทับมาหลายรอบมากๆครับ ดังนั้นเนี่ยส่วนที่มันขึ้นสนิมมันก็ขึ้นไปนะครับ ส่วนที่เป็นสีไปกลบนะครับ มันกลบบนหน้าสีเดิมนะ จึงทำให้ไม่เกี่ยวกับสนิมแล้วนะครับ เพราะยังไงรั้วของเรามันก็ตากแดดตากฝนอยู่ดี ซึ่งจริงๆสีทาภายนอกเนี่ยมันก็จะมีเนื้อ ของเขาเรียกว่าอะไรอะเชฟลอนหรือเปล่านะหรือไม่รู้อะไรนะครับเนื้อที่มันมีความยืดหยุ่นนะครับแล้วก็มีความเหนียวนะครับซึ่งมันก็จะมาหุ้มนะครับอันนี้คืองาน DIY นะครับแล้วก็เป็นบ้านผมเองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมสามารถดูแลรับผิดชอบบ้านตัวเองได้นะครับส่วนคนที่รู้สึกว่าแบบนี้มันง่ายดีนะครับอยากทำตามก็ทำตามได้เลยนะครับเพราะว่ามันใช้งานได้ครับแต่ถ้าใครรู้สึกว่าโอ้ทฤษฎีมันต้องถูกต้องนะครับมันต้องใช้สีที่ถูกต้องใช้วิธีการทำที่ถูกต้องนะครับก็ต้องไปดูช่องที่ช่างเขาทำงานกันนะครับ โอเคนะครับเพราะฉะนั้นผมใช้สีน้ำนะครับพ่นนะครับ ไม้พาเลทนะครับเป็นไม้ที่อบยาฆ่าเชื้อแล้วนะครับแล้วก็ไม้ส่วนใหญ่เนี่ยจะแห้งแล้วนะครับดังนั้นเนี่ยน้ำหนักก็จะไม่เยอะมากนะครับเป็นไม้เนื้ออ่อนเป็นไม้สนนะครับ ใครอยากให้งานไม้พาเลทสวยๆนะครับเราก็ทำการขัดแล้วก็เคลือบด้วยนะครับ ต่อมานะครับเราก็เอาไม้พาเลทมาติดกับรั้วของเราได้เลยครับ แล้วนี่ก็คือเหล็กที่เหลือจากการตัดรั้วบ้านผมออกมานะครับคือเฉพาะแค่นี้นะมันก็หนักมากครับหนักมากแล้วจริงๆฮะแล้วเมื่อเราตัดรั้วเสร็จเรียบร้อยก็จะเป็นแบบนี้ครับ ตอนนี้รั้วของเรานะครับก็ตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับน้ำหนักรั้วนะครับก็ลดลงไปครึ่งหนึ่งเลยครับ สำหรับงบประมาณในการตัดแต่งแล้วก็ลดน้ำหนักของรั้วในวันนี้นะครับใช้เงินแค่ไม่ถึง 1,000 บาทครับเป็นค่าตะแกรงเหล็กฉีกอยู่ที่750 บาทครับอันนี้เนี่ยเหลือเศษอีกนะครับเราสามารถเอาไปใช้ทำอย่างอื่นได้อีกไม้พาเลทนะครับราคา250 บาทครับผมใช้แค่6เส้นเท่านั้นเองนะก็ยังเหลือเศษไปทำอย่างอื่นอีกได้เหมือนกันส่วนสีที่ใช้เก็บงานทั้งหมดนะครับเป็นสีทาบ้านที่เหลือจากการทำบ้านคราวที่แล้วครับแค่นี้เองนะครับเราก็สามารถปรับปรุงแล้วก็ได้รั้วใหม่ของเราเรียบร้อยแล้วนะฮะเนี่ยครับอย่างที่ผมบอกนะรั้วที่มันมีปัญหานะบางทีมันไม่ต้องทำใหม่นะเอามาตัดแต่งนะครับปรับปรุงได้นะครับสำหรับการลดน้ำหนักของรั้วนะเพื่อนๆก็ต้องดูด้วยนะครับว่ารั้วของเพื่อนๆเนี่ยรูปทรงเดิมเป็นยังไงนะครับบางทีเราอาจจะต้องมานั่งดูพิจารณาก่อนนะครับว่าการตัดการเปลี่ยนแปลงของเราเนี่ยจะส่งผลออกมาแบบไหนแล้วก็ส่วนใหญ่นะครับปัญหาที่ผมเจอนะครับสำหรับรั้วหนักนะครับมักจะมีน้ำขังอยู่ในรั้วนะครับบางครั้งการเจาะรูเอาน้ำออกนะครับหรือตัดเหล็กที่ไม่จำเป็นบางท่อนออกนะครับแล้วใช้ตะแกรงเหล็กฉีดแปะเข้าไปเลยนะครับก็จะเป็นวิธีที่จะทำให้รั้วของเราเนี่ยน้ำหนักเบาลงแล้วก็ยังมีประสิทธิภาพเหมือนเดิมครับและสำหรับเพื่อนๆนะครับที่อยากได้ตะแกรงเหล็กฉีกแบบนี้นะครับไว้ใช้ทำงาน DIY หรือปรับปรุงบ้านด้วยตัวเองนะครับผมใส่ลิงก์ไว้ใต้คลิปวิดีโอนะครับไปสั่งซื้อกันเองได้เลยนะครับขอบคุณเพื่อนๆครับที่ติดตามชมอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมพาผมไปยอด 400,000 Subscribe นะครับแล้วอย่าลืมไปติดตามใน TikTok ด้วยนะครับมีคลิปความรู้รวมถึง LINE Official ด้วยนะครับมีคลิปลงทุกวันเลยวันนี้ไปก่อนนะครับบ๊ายบาย ตอนนี้ก็รั้วเบาสบายครับ ไม่ปวดไหล่อีกแล้วนะครับ เปิดสบายแบบนี้ครับ เลื่อนเปิดเองได้เลย